โหแต่ นี่ผมว่าคนเล่นมันยังไม่รู้นะว่าปีนี้เดินไวขนาดนี้แม่งแม่งเล่นกันหมดมึงเนี่ย คือ เออก็จริง คือคือคือเมื่อกี้มึงไม่ต้องจิ้มมือไงมึงเดินฟรียังทันเลย คือตัว บัตรลัดเลยยังไม่ขึ้นสักอันเลยบัตรลัดเนี่ย บัตรลัดยังไม่ขึ้นสักนิดเลยเอ้ยด่านหายไปเนี่ย ลงหนังเหรอ อ้าวทำไมเพื่อนกรีดเพื่อนตีฟกรีด ผีมีเปิดตู้เหรอ มันกรีดจากอะไรวะ อ้าวแล้วทำไมจะตีกรีดแล้วผีเจอเอด้า เออ ก็แต่มันเงียบๆนะ อ้าวสตีฟไปปั่นต่ออ้าว ด่านนี้เราจะหาเครื่องครบไหมวะเนี่ย เฮ้ยเสียงเลื่อยอะพลอย ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่เลื่อยผมว่าหรือกูหูฝาดวะ เนี่ย มันบื้นบื้นบื้นอ่ะ เอด้าวิ่งมาแล้ว เลื่อยจริงด้วย ไอ้หยอยเหรอ ไอ้หยอยปะวะ อ้าวเสาขาวด้วย ว่าแหละ โอ้โหแล้วไอ้หยอยก็เดินไวไอ้ห่า เลื่อยเดินไวโคตรเกลียดเลย แต่ด้าจุกนานไม่น่าใช่เลื่อยเดินไวปะ อ้าวร้องอีกแล้ว ฮิวไหมเอด้า โอเคฮิว น่าจะสุดมุม ไม่รู้ดิด่านนี้ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้ว่าต้องปั่นเครื่องไหนอ่ะพลอยนำไปดิ โอเคผมผมผมฮิวเอได้ผมฮิวเอได้อยู่ ผมพลอย โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมพลอยมีไม้สองแผ่นโอเคสามแผ่นเลยนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลอย ผีอยู่ไหนอะ สตีฟอยู่ใกล้ๆเรานะพลอยระวังโดนเลื่อยวิ่งมานะ ไปหาเครื่องอื่นก่อนเลย เขาต้อง บอดดิเดี๋ยวแย่งไม้พลอยเดี๋ยวล้มทั้งคู่ แม่ผมลุกลานแล้ว เอาเอด้ากูโดนซ้ำป่ะวะเนี่ย ขับไม้ไปแล้ว ไม่น่ารอดแล้วเอด้าปาบแอดแล้วโป๊ะ เรียบร้อย อ้าวไฟฉาย ไฟฉายว่ะ สตีฟมึงหลอดหรอวะแต่เอด้ากูโดนซ้ำอยู่ดีไป แค่ในตีฟแล้วมั้งเนี่ย โอเค โอเคเปิดตู้หาคนพลอยตาบอดปะ โอเคแปลว่าเปิดตู้หาคน สตีฟร้อง แคนไอตีฟเข้าไปลูกแคนไอตีฟเยอะๆไอตีฟอยู่หน้าจูเกียนะผมว่า ใช่มันห่วงแต่ผมปั่นเครื่องใกล้ๆอยู่ที่ติดกับเครื่องนั้นเนี่ย อืม เนี่ยจะเสร็จแล้ว กูต้องลุกแล้วปะกูต้องลุกแล้วนะ พอก็เอาสองเคพอ พอจะเอาชาร์จไปไหนจะเอาดูร่องนมมาหย่อยเหรอ เออ หย่อยไล่ใครอยู่วะ ทำไมเสียงมันมาทางกูเลย เอามันห่วงเครื่องกลางสุดๆเลยนี่หว่า กำลังไปกำลังไป อ่ารู้แล้วแล้วมันห่วงเครื่องกลางไงมันไม่น่ามาหรอก เอาใครลูกเอาใครเอาใครสักคน ไล่ตีดมา ไล่เฮีย ห่วงที่หายไฟป่วง อ้าวห่วงอยู่ดี ห่วงที่หาย ผี ไอคนเล่นมันก็ห่วงเหมือนกัน ปั่นทีปั่นทีอ่ะกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว พวกเราเป็นบ้าเหรอวะพลอย มันมาแล้วมันมา พลอยแข่งกันเรื่อยก็ตายคู่เลย อ่าโอเคอ่าเรื่อยกูเลยเรื่อยกูเลย เฮ้ยกูเสร็จแล้วกูคุมแล้วกูคุมแล้ว กูคุมแล้วกูคุมแล้ว ไม่เอาไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวมันกระทืบเครื่องต่อก็เลยต้องปั่น ใช่แผนแรกไอ้ตีฟโดนอีกแผนแล้วกูต้องไปไกลๆก่อนแล้วเดี๋ยวโดนแผนใกล้ๆกัน เฮ้ยไม่แขวนด้วยเหรอ กระเป๋ากระเป๋า แขวนแล้วแขวนไอ้ตีฟแล้วนะ ขาวๆด้วยว่าเครื่องพลอย ไปหาใคร ไปหาพลอยเหรอ โอเคไปหาพลอยใช่ไหม โอเคตีฟจ๋าตีฟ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  อ๋อ อ๋ออ๋อ
ห่วงเครื่อง
ห่วงเครื่องเลย เลยลุกลุกลุก เอาเอาเอาไอ้ตีฟเฉย ใช่กระทืบเครื่องแรงไป เครื่องนี้มันเสร็จแล้วเนอะเอ้าตีฟกูโดนอีกแล้ว และเสาขาวด้วยนี่หว่า ไอ้ทำไมมันเสียงตึ๊กๆตรงเราวะอ้าวไม่เห็นขาวเลย ติดพายแล้วไอ้เสาขาวมีดีเลย์ด้วย มันระเบิดมันระเบิดได้ทันทีถ้าแขวนถูกเสา ทำไมกูมองไอ้ตีไม่เห็นวะอ๋อกูติดตาบอด ไอ้ผีห่วงไอ้ตีด้วยชิบหายแล้วไปไหนดีวะเนี่ยคิดก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงผมโดนผีไล่อยู่ อยู่กับผีเนี่ยผมเนี่ย แล้วไม่ตีบร้องอะลงจากเสาอะ ไอ้ผีมีชงนด้วยเฮีย ผีมีสิ่งที่เรียกว่าชงนด้วยอ้าวผีไม่ไล่ผมต่อพลอย อ้าวผีก็ไปซ้ำไม่ตีไปแล้ว บอกเพื่อนก่อนว่าผีไปแล้วนะปั่นอยู่เนี่ย เออ นั่นน่ะดิ ผมปั่นเครื่องตรงตรงเทวรูปอยู่อะ เออ โอเค เอด้าเห็นปะเห็นเอด้าปะวะ มาปะ ไม่ทันไม่ทันแล้วลมแล้ว ไม่น่าเสร็จน่าโดนเสาขาวก่อน ดีแล้วดีแล้วที่มันมาเอาผมมาหุงแขวนหนึ่ง เอาไปแขวนตรงเทวรูปด้วยมั้งนะ เอด้ารูปกันนะ ไปหาเทวรูปแล้วไปหาเทวรูปแล้ว ยกเลยเพื่อนยกเลยยกเลยเออยกเลย เอดาแตก แตกจริง ดี พออยู่ใกล้เอดาปะ ไอตีบร้องอ่ะอ้าวมีเคลื่อนบ้านเล็กด้วยพลอย ไอตีบมันร้องอ่ะ ชิบหายละ เอดากูเดี๋ยวผมไปช่วยเองผมไปช่วยเองหน้าไล่ตีบอยู่ อ้าว งั้นผมไปปั่นเทวรูปต่อว่าผีไล่ตีบอยู่ ผีมา เพื่อ ห่วงเครื่องห่วงเครื่อง เฮ้ยไม่หิวนะไม่หิวนะผีนะ อุ้ยโดนเสาขาวอีกนี่หว่าแบบนี้ พาหนีพาไปที่อื่น ไม่น่าทันแล้ว สตีฟฉายเหี้ยอะไรมึงเนี่ย เสาขาวไอ้ห่า ไปหาเครื่องแล้วไปหาเครื่องแล้ว ยกเลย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 เออยกเลยยกเลย สวย มีบ้านเล็กอะมีบ้านเล็กอะ บ้านเล็กมันก็อยู่ตรงนี้เองนี่หว่า เอาผีตามกูแล้ว เอาตามจริงไหมเนี่ย เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยปัดเลยปัดเลย มึงมีฉงนกูจำได้ เออ ไอ้ กูโดนผีปีนดัก กูโดนผีปีนดักไอ้สัตว์ ไม่ทันแน่เลยวะ แต่ว่าแต่มันต้องกลับไปเช็คเครื่องเทวรูปก่อนปะวะ อ้าวชิบหายแล้ว หมดแล้วสี่แล้วไอ้มันเดินไปเช็คเครื่องเทวรูปพอมันเดินไปเช็คเครื่องเทวรูป มันเดินไปเช็คเครื่องเทวรูป กู กูสะใจมาก สุดจัดจัดสุดจัดจัด สวยเลยสวยเลย อ้าวไอเดี๋ยวเพื่อนล่วงไปแล้ว เอด้าแตกแล้วพลอย ถึงเสาแล้ว กับพลอยเปิดทันมาวะนะ มันทันทันน่าจะทันนะถ้ามันไม่มีเลื่อยเดินไว ไม่น่ามีนะคนนี้เดินช้าอยู่ ทันสวยเลยสตีฟรอกวนตีนแน่เลย ว่าแล้วจบเอาไม่รอไป โอเค อ๋อเอาชาร์จไวมาไม่ได้เอาชาร์จเดินไวมาโอ้ถ้าเจอเลื่อยเดินไวนี่ชิบหายเลยด่านเนี่ยผมบอก หาเครื่องกลาง